มันจะยับเนี่ยครับ เพราะว่ามันเป็นแบบ รถนะ ดึงมา เฮ้ย อ่าความอีกนะครับ มันหนักครับ มันหล่นนะ แม่เขาลาก ลากเลย โอ้โห เนี่ยครับดูเลย ดูครับดินไซส์ตกไป แล้วดูฝาท้ายแล้วก็ตัวนี้นะ อืม สยับเลยนะ แล้วปรับปรุงใหม่นะครับ บังฝุ่นด้วย เพิ่งทำเสร็จเองนะเนี่ย มาคว่ำอีกบังฝุ่นก็หลุด ก็เสียดาย ที่ ขอจากลาไปก่อนนะครับบาย